สวัสดีค่ะ พบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้นะคะ วันนี้นะคะแม่ปูจะ พาทุกคนมา ปอกหน่อไม้ ซึ่งเทคนิคการปอก จริงๆมันก็ปอกง่ายๆ แต่บางท่านก็อาจจะไม่รู้ ช่วงนี้เป็นเข้าฤดูฝนแล้วนะคะ หน่อไม้ก็ออกเยอะมาก ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ เราจะมา ปอกหน่อไม้เพื่อเป็นการถนอมอาหารแล้วก็ คือเก็บไว้เป็นหน่อไม้สดทานนานๆนะคะ แล้วคลิปนี้แม่ปูจะมา บอกเทคนิคการปอกหน่อไม้ให้ทุกคนทราบก่อนเนาะ ง่ายๆเลยนะโอ้ทุกคนหน่อไม้เนี่ยแม่ปูซื้อมาจากตลาดนะ อันนี้เป็นหน่อไม้หวาน หน่อไม้หวานกับหน่อไม้ กับหน่อไม้กิมซุงนะคะ หน่อไม้กิมซุงก็ลักษณะเขาจะเปลือกจะเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งแตกต่างกับไผ่หวาน แต่ตัวนี้ก็คือลักษณะเขาจะเป็นเป็นสีออกสีออกเข้มเข้ม สีน้ำตาลเข้มเข้มเนี่ยก็คือเป็นหน่อไม้เป็นเขาเรียกหน่อไม้หวาน เนาะ อันนี้แม่ปูซื้อมาอันนี้ประมาณสองกิโลนะคะ ทุกคนซื้อมาในราคากิโลละสามสิบบาทนะคะ ทุกคนมาดูวิธีผ่าหน่อไม้ปอกหน่อไม้แบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกคน จริงๆเราจะตัดส่วนหัวตรงนี้ออกก่อนก็ได้นะ แต่แม่ปูจะผ่าเลย ก็ง่ายๆง่ายมาก นี่ค่ะทุกคนกรีดเอามีดคมๆหน่อยนะ ที่ตลาดแม่ค้าเขาก็จะปอกแบบนี้เหมือนกัน เมื่อก่อนแม่ปูนะปอกทีละ ทีละชั้นทีละชั้น แต่ว่า ตอนหลังเนี่ยเห็นแม่ค้าเขาทำแม่ปูก็เลยลองมาทำตามง่ายมากทุกคน นี่นะ ผ่าแบบนี้เลย แล้วก็ แงะแบบนี้ ทุกคนก็ระวังนิดนึง ถ้าใครแพ้ก็ระวังแบบ เอ่อเขาจะมีขนเนาะ ขนอาจจะทำให้คันได้ ถ้าใส่ถุงมือได้ก็ดีนะคะ ปอกง่ายมาก จริงๆเราเราถ้าเราตัดตรงยอดเนี่ยจะง่ายกว่าเดิมนะ แต่เมื่อกี้แม่ปุ๊กคือแบบ ใช้ไว้ยอดตรงนี้ไว้จับ ก็เลยไม่ได้ตัดออกเนี่ยทุกคนคันแล้วนิดนึงนะ โอ้ได้แล้ว ง่าย ง่ายจริงๆ นี่นะ ก็อันนี้แก่หน่อยแล้วก็ออก แล้วก็ ปาด ตรงแก่ๆตรงนี้เราก็ออกนะคะ เวลาเราซื้อหน่อไม้แบบที่สำเร็จรูปตามตลาดบางทีแม่ค้าก็ คือที่เขาต้มแล้วแม่ค้าก็คือแบบ เอามาเอาทั้งแก่นะทุกคนต้มเราก็จะ เหมือนกับ ขาดทุนอ่ะ แต่นี้เราซื้อมาเราต้มเองเราก็เลือกอ่อนๆเลย เนี่ยทุกคนตรงนี้เขาแก่ แก่เราก็ปาดออกนะคะ เอาเข้าจริง สองกิโลเนี่ย <laughs> เหลือ กิโลเดียว ปาดออกซะเยอะ โอเค ได้แล้วนะทุกคน จากนั้นนะคะเรามาผ่า เอ่อ เรามาหั่นหน่อไม้ หัวก็ ประมาณนี้แม่ปุ๊ อันนี้จะ แม่ปุ๊จะเก็บไว้ เก็บไว้ทานเป็น เป็นน้ำพริกแบบจิ้มน้ำพริกหรือว่า จะต้มกระดูกหมูนะคะทุกคน แม่ปุ๊ก็คือจะ แต่ถ้าใครจะไว้แกงแบบแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แบบแกงเปลือกแกงอะไรเงี้ย ก็คือปาดบางๆก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นแบบสับก็ได้ แต่นี้ที่บ้านจะใช้ส่วนมากจะกินแบบนี้ก็คือว่า หั่นเป็นแผ่นๆไว้นะคะ ถ้าเกิด หั่นเป็นแผ่นๆต้มเลย ถ้าเกิดว่าจะต้มกระดูกหมูก็มา มาหั่นเป็น ชิ้นๆอีกทีนึงนะคะ แต่นี้ก็ใช้วิธีหั่นเป็นแผ่นไว้ก่อน จะกินเป็นผักก็ได้นะคะ จะเอามาแกงอีกทีก็ได้นะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะ เป็นแผ่นบางๆค่ะ ไม่หนามากนะคะ ชิ้นที่สองแม่ปูก็หั่นเป็น ชิ้นๆ เป็นแผ่นๆเหมือนกันนี่ทุกคนแผ่นประมาณนี้ แล้วก็ คือหั่นเป็นพอสุกแล้วก็หั่นต้มกระดูกหมูได้อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือวิธีวิธีปอกหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มอีกที ถ้าใครไม่รู้วิธีปอกหน่อไม้ก็ เปิดคลิปแม่ปูดูได้นะทุกคนปอกง่ายมากนะคะทุกคน คลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ